อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมาพูดถึงหนึ่งในนักแสดงที่กำลังถูกพูดถึงมากสุดคนหนึ่งณขณะนี้กับบทบาทพ่อหนุ่มไมโครเวฟสุดอบอุ่น อีจุนโฮ จากซีรีส์เรื่อง Extraordinary Attorney Woo อูยองอูทนายอัจฉริยะ วันนี้นะครับ โอติ่งป้ายยา ขอเสนอคังแทโอ เส้นทางจากพระรองสู่พระเอกสุดละมุน เรื่องราวน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
지금 내 맘에 맴도는 소리.
ชื่อคังแทโอเป็นชื่อ stage name ที่ใช้ในวงการ เขามีชื่อจริงว่า คิม ยุนฮวาน เกิดวันที่ 20 มิถุนายน 1994 ที่อินชอน ประเทศเกาหลีใต้ เขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคอนกุกในสาขาภาพยนตร์ จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของเขาเริ่มจากการออดิชั่นใน Actors League การออดิชั่นค้นหานักแสดงหน้าใหม่โดยค่าย Fantagio โดยหลังจากออดิชั่นผ่านเขาได้รับการฝึกฝนอย่างครบเครื่องทางด้านการแสดง การร้อง รวมถึงการเต้นด้วย ซึ่งใช้เวลาฝึกราวๆ 2 ปี ก่อนที่ต่อมาเขาจะได้เดบิวต์ในฐานะกลุ่มนักแสดง 5 คนที่ได้นำคอนเซปต์จากศิลปินไอดอลมาผสมผสานกันในชื่อวง Surprise ซึ่งสมาชิก 5 คนจะประกอบไปด้วยยูอิล ซอคังจุน กงมยอง คังแทโอ และอีแทฮวาน โดยพวกเขาไม่เริ่มต้นเส้นทางแบบศิลปินไอดอลทั่วไป ทั้ง 5 คนได้เดบิวต์ในงานแสดงเว็บซีรีส์เรื่อง After School Lucky or Not ซึ่งทั้ง 5 คนได้รับบทบาทเป็นเด็กนักเรียนของแก๊งหล่อเฟอร์ จากชมรมยังยินเยา ซึ่งจะทำภารกิจร่วมกันกับสาวโกะจอมเปิ่นคิมโซอึน สาวน้อยขี้อายที่ไม่มีใครคบหา เธอรับเชิญเข้าร่วมชมรมยังยินเยา โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเป็นชมรมอะไร และได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าชมรม ในตอนหลังเลิกเรียนจะต้องมีการจับฉลากเพื่อทำภารกิจที่ทั้งแปลก ทั้งฮา บ้าบอ จนเธอสงสัยว่าที่ทำภารกิจแปลกๆแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร แต่หนุ่มๆในชมรมตอบว่ามันเป็นความลับ ในช่วงเวลาที่โซอึนอยู่ชมรมนี้ เธอได้เห็นมิตรภาพ ความรัก และเธอก็เริ่มหลุดพ้นจากความเหนียมอาย กลายเป็นคนที่มีบุคลิกสดใส มองโลกต่างไปจากเดิม เรื่องราวจะเป็นยังไง ลองไปหาดูกันได้นะครับ และต่อมาเซอร์ไพรส์ก็ได้ปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ Hey You Come On ซึ่งได้เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
심장이 내 숨이 왜 이렇게 빨리 뛰는 건데? Hey you come on, Hey you come on. 나를 보여줄게.
ก่อนที่ต่อมาคังแทโอจะมีผลงานซีรีส์ตอนเดี่ยวดราม่า festival ซูซาบูบันจัง ทางช่อง MBC โดยรับบทเป็นนำนำชอ วัยรุ่นที่สนใจในแฟชั่น และเป็นลูกชายของประธานบริษัทรถบัส ซึ่งเรื่องนี้ได้แสดงร่วมกับชเวอูชิก และต่อมาเขาก็ได้รับบทสมทบในซีรีส์เรื่อง Miss Korea ก่อนที่ในปี 2014 5 หนุ่มเซอร์ไพรส์ได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม From My Heart ซึ่งนำไปในเพลงไตเติลในชื่อเดียวกัน
Love is for you, always for you.
이제 널 위해서
พร้อมกับอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลง Jump และในปี 2014 นี้ เขาได้รับเชิญในภาพยนตร์เรื่อง Slow Video ตามด้วยรับบทนำแสดงในซีรีส์เวียดนามที่อำนวยการสร้างร่วมกับ CJ ENM ของเกาหลีใต้ในเรื่อง Forever Young โดยเขารับบทเป็นอีจุนซู เด็กฝึกมากความสามารถของ KM Entertainment แต่ชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อได้เจอกับสาวเวียดนามตุยหลิง ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้ และจากผลงานเรื่องนี้เองที่ทำให้คังแทโอได้รับรางวัล Impressive Actor จาก VTV Awards ของเวียดนาม และทำให้เขาได้เป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างมากขึ้นในประเทศเวียดนาม ต่อมาในปี 2015 เขาได้รับบทสมทบในซีรีส์ตอนยาวเรื่อง Flower of the Queen ซีรีส์ที่แสดงนำโดย คิมซองรยอง อีซองคยอง อีจงฮยอก และยุนพัก โดยเขาได้รับบทสมทบเป็นฮอดงกู ก่อนที่ต่อมาจะได้รับบทเป็นคิมอูชอลที่รับบทโดยชเววอนยองในช่วงวัยหนุ่มจากซีรีส์เรื่อง Second Twenties หรือ Twenty Again และในปี 2015 นี้เขาได้ไปเล่นเว็บซีรีส์เรื่อง To Be Continued ที่นำแสดงโดยคิมแซรนและสมาชิกวงรุ่นน้องร่วมค่ายอย่าง Astro และต่อมา Surprise ก็ได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นด้วยการปล่อยอัลบั้ม Surprise Flight ซึ่งจะมีเพลง 3 เพลงนำมาโดยเพลงในชื่อเดียวกัน
フレーバー消えたチューインガムみたい味気ない恋なら One day, every day 君のサプライズ flight.
และต่อมาช่วงปลายปี 2015 ถึง 2016 เขาได้รับบทนำในซีรีส์ละครตอนยาวเรื่อง The Dearest Lady ในบทบาทของชเวยองกวัง ก่อนที่ต่อมาจะได้กลับมาเล่นซีรีส์เรื่อง Forever Young ซีซั่น 2 ในปี 2016 ต่อมาปี 2017 เขาได้รับบทนำในซีรีส์ละครตอนยาวอีกหนึ่งเรื่อง You Are Too Much โดยแสดงนำร่วมกับออมจองฮวา จางฮีจิน และจองกยูวอน ในบทบาทของอีคยองซู เมื่อตอนที่เขาอายุ 6 ขวบ เขาสูญเสียการมองเห็นจากอุบัติเหตุ และถูกแม่ทิ้งในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ก่อนที่ต่อมาจะได้เรียนเปียโน และได้กลายเป็นเจ้าของร้านกาแฟ โดยได้ใช้ชื่อยุนซังอา เวลาไปแสดงเปียโน หรือสอนเปียโน สามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับ และจากผลงานเรื่องนี้ทำให้เขาได้รับรางวัล Rising Star Award จากงาน Asia Artist Awards ต่อมาในปี 2018 เขาได้รับบทนำในซีรีส์กีฬาความยาว 4 ตอน เรื่อง Shot ที่จะเล่าเรื่องราวของนักสปีดสเก็ตระยะสั้น โดยคังแทโอจะรับบทเป็นคังโฮยอง สามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับ ต่อมาในปีเดียวกัน เขาได้รับบทสมทบในซีรีส์เรื่อง That Man Osu หรือ Evergreen โดยรับบทเป็นคิมจินอู ครูพละในโรงเรียนมัธยม ซูจอง และเป็นเพื่อนสมัยเด็กของยูรีนางเอกของเรื่อง และต่อมายังได้ปรากฏตัวในรายการ Variety Busted จับให้ได้ไล่ให้ทันในตอนที่ 4 ของซีซั่นแรก โดยมาพร้อมกับสมาชิกของ Surprise ก่อนจะไปเล่นสมทบในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่องมยองดัง โดยรับบทเป็นวอนคยอง และต่อมาในปี 2019 เขาได้รับบทนำในซีรีส์ original ของ Netflix เรื่อง My First First Love ซีรีส์ที่รีเมคมาจากเว็บดราม่าเรื่อง Because It's the First Time ซึ่งเขาแสดงนำร่วมกับจีซู จินยอง B1A4 จองแชยอน และชเวรี โดยเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว 5 คน ที่ต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน ซึ่งคังแทโอจะรับบทเป็นชเวฮุน แม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีฐานะ แต่ว่าเขานั้นโดนตัดขาดจากที่บ้าน โดยเขามุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันในการเป็นนักดนตรีและนักแสดง ก่อนจะได้มาเจอกับโอการิน ซึ่งทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน รับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Netflix และต่อมาในปีเดียวกัน เขาได้รับบทนำในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุคเรื่อง The Tale of นกดู ชายไม่จริง หญิงแท้ ซึ่งรับบทนำร่วมกับจางดงยุน และคิมโซฮยอน ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของจอนนกดู ชายหนุ่มที่มีเหตุจำเป็นบางอย่างทำให้ต้องปกปิดตัวตนในหมู่บ้านแม่ไม้โดยการปลอมตัวเป็นผู้หญิง ก่อนได้มาเจอกับดงดงจู นางเอกของเรื่อง โดยคังแทโอจะรับบทเป็นยูลมู หนุ่มสุดหล่อที่ตกหลุมรักดงดงจู นอกจากเขาจะหน้าตาดีแล้ว ยังทำอาหารเก่งอีกด้วย ซึ่งตัวเขานั้นจริงๆแล้วมีศักดิ์เป็นเจ้าชาย เพราะเป็นหลานชายของราชา แต่เขาได้ปิดบังตัวตนที่แท้จริงเอาไว้สำหรับเรื่องนี้สามารถรับชมได้ทั้งทาง Viu Netflix และ iQIYI และจากผลงานเรื่องนี้เองทำให้เขาได้รางวัล Best New Actor จากงาน KBS Drama Awards อีกด้วย และในปี 2019 นี้เขาได้ไปเล่นรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Love with Flow โดยรับบทเป็นโอจองแทแฟนของนางเอกในตอนแรกหลังจากที่ไปศัลยกรรมมา ก่อนที่เข้าสู่ปี 2020 ค่ายแฟนทาจิโอก็ได้ประกาศถึงการสิ้นสุดสัญญาของบรรดาสมาชิกเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่มีใครต่อสัญญาเลย ก่อนที่สมาชิก 4 คน ซอคังจุน ยูอิล อีแทฮวาน และคังแทโอ จะเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ Man of Creation หรือ MOC ภายใต้การดูแลของพวกเขาเอง พร้อมด้วยทีมงานบางส่วนที่เคยร่วมงานกันมา มีเพียงแค่กงมยองคนเดียวเท่านั้นที่ได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายซารัมเอนเตอร์เทนเมนต์และต่อมาในปลายปี 2020 เขาได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Run On ซึ่งได้รับบทนำร่วมกับอิมชีวาน ชินเซคยอง และชเวซูยอง โดยเรื่องนี้เขาจะรับบทเป็นอียองฮวา หนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกศิลปะ เขาได้ให้รูปภาพของเขากับคาเฟ่แห่งหนึ่ง ก่อนที่ซอดันอาเกิดมาสนใจในรูปของเขาเข้าทำให้ทั้งคู่มีเหตุให้ต้องมาเจอกัน ก่อนที่อียองฮวากับซอดันอา ก็ได้ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ แม้ว่าจะเป็นคู่รองของเรื่อง แต่เคมีของซูยองและคังแทโอนั้นดีมากๆ ดูแล้วฟินจิกหมอนพอๆกับคู่หลักเลย ใครที่ชอบซีรีส์โรแมนติก feel good ดูได้เรื่อยๆ พร้อมกับแฝงแง่คิดต่างๆ แนะนำเรื่องนี้เลย สามารถหารับชมได้ทาง Netflix ต่อมาในปี 2021 เขาได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service ซึ่งเรื่องนี้รับบทนำโดยซออินกุกและพักบัวยอง ในเรื่องนี้เขาได้รับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักอีก 3 คนที่โดดเด่นไม่แพ้คู่พระเอกนางเอก ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า โดยคังแทโอจะรับบทเป็นอีฮยอนกิว เขาเป็น roommate ของจูอิก หัวหน้าบรรณาธิการ ผู้เป็นเจ้าของตึกที่เขาเปิดร้านคาเฟ่อยู่ โดยอีฮยอนกิวจะเป็นตัวละครที่ต้องเสียใจ จากการปล่อยมือจากนาจีนา คนรักเก่าของเขาในอดีต ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์เจ้าของนามปากกาอีฮยอน และปัจจุบันเขาได้มาเจอกับเธออีกครั้ง ท่ามกลางรักสามเศร้าระหว่างตัวเขาเอง นาจีนา และชาจูอีก เรื่องราวจะเป็นยังไง สามารถหารับชมเรื่องนี้ได้ทางวิวในปี 2021 นี้ เขายังได้รับบทนำในดราม่า special 1 ตอนของช่อง KBS เรื่อง The Effect of One Night on Farewell โดยรับบทเป็นชามินแจ ก่อนจะเข้าสู่ปี 2022 เขาได้รับบทรับเชิญในซีรีส์เรื่อง 39 ซึ่งได้เล่นเป็นเพื่อนของพัคฮยอนจุน ที่รับบทโดยอีแทฮวาน หนึ่งในสมาชิกของเซอร์ไพรส์ และล่าสุดเขาได้รับบทนำประกบคู่กับพักอึนบิน ในซีรีส์เรื่อง Extraordinary Attorney Woo อูยองอู ทนายอัจฉริยะ ในบทบาทของอีจุนโฮ พนักงานหนุ่มหล่อของสำนักงานกฎหมายฮันบาดา เขาเป็นหนุ่มหล่อนิสัยดีชอบช่วยเหลือ หลังจากที่เขาได้ร่วมงานกับทนายอูยองอู เขาก็ตกหลุมรักกับเธอ สามารถดูเรื่องนี้ได้ทาง Netflix ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจของเขา เช่น ปี 2015 เล่นมิวสิกวิดีโอเพลง Heart Throbbing ของ Sunny Girls' Generation และ Rooftop House Studio
아짜죠. 온종일 같이 있어도 그대 생각에.
ปี 2017 ไปออกรายการ Law of the Jungle in Kota Manado ที่เราจะได้เห็นทักษะการเอาตัวรอดของเขาในรายการนี้ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2022 เขายังได้ไปขว้างลูกเปิดสนาม ในการแข่งขันเบสบอล KBO League 2022 ให้กับทีม KT Wiz ในเกมที่เจอกับฮันวา Eagles ณ สนามเบสบอลซูวอน ซึ่งได้มีบอลลูนวาฬยักษ์ในสนามด้วย และเขายังมีผลงานโฆษณาและงานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ เช่น โฆษณา Skin Food โฆษณากล้อง Sony NEX 5T โฆษณากาแฟ Maxim Espresso TOP โฆษณา Outback Steakhouse โฆษณารถยนต์ XM3 ถ่ายแบบนิตยสาร เช่น K-Wave Magazine Singles Korea Marie Claire Korea และ GQ Korea เป็นต้น เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของคังแทโอ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากถ่ายทำรายการ We Got Married ร่วมกับจองอึนจีเอพิงและในปี 2018 2 ปีต่อมา เมื่อถูกถามว่ามีนักแสดงคนไหนที่อยากร่วมงานด้วย เขาก็ตอบว่าอึนจีเอพิงเพราะว่าเธอมีเสน่ห์ หลายคนบอกว่าเขามีหน้าคล้ายกับสมาชิกร่วมวงอย่างซอคังจุน และคล้ายกับโรอุน SF9 รวมถึงมินโฮชายนี่ และมีความเหมือนกับแจ็คสันหวังในบางมุม หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในกรุงโซล เขาก็ได้ร่วมบริจาคเงินให้กับสมาคมบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ Hope Bridge เป็นจำนวน 20 ล้านวอน นอกจากทักษะการแสดงแล้ว แทโอยังมีทักษะการเต้นที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของคังแทโอกันได้ ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย ตอนนี้คังแทโอถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่เนื้อหอมมากๆ นอกจากความหล่อแล้ว ยังมีทักษะการแสดงทางสีหน้าที่ดี รอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากๆ พร้อมจะสะกดผู้ชมและตกคนดูทุกคน และในอนาคตนี้ก็มีงานต่างๆ มารอเขาอยู่อีกเพียบอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายที่เขากำลังเตรียมตัวเข้ากรมรับใช้ชาติ หลังจากจบเรื่องอูยองอูทนายอัจฉริยะ และเขากำลังจะมีผลงาน ภาพยนตร์เรื่อง Open the Door ที่ได้ร่วมงานกับชินฮเยซอน รอติดตามกันได้เลย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคังแทโอ นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่โอติ่งรวบรวมมาชอบผลงานไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีข้อมูลผิดพลาดอะไร ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราทุกช่องทางด้วยครับ อันยอง